ตักเลิก
เอาเอาเอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
ปานเมื่อยก่อนเดี๋ยวก็เมื่อยปานไหนมันคือปานนั่นเนาะ
ปลาเมื่อยวะ
ปานเมื่อย
เกาะท้องนะ
อ้าสิ่งนี่เออไปแท้มันหนาว
บ่ดึงบ่ดึงบ่ดึงปลามันปลามันอันเลิศปลามันเมื่อยปลามันง่ายทองก่อน
ไปแล้วมันดิ้นรถ
จอนจอน
เอาจุ
เลิกทำมันง่ายทองก่อน
โอ้ขามคันเบ็ดละ
ทำง่ายทองก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้พูดได้ก็หมดแล้วสู้เอาก็เอามันจดจ้าเด้อ
เอาจะจ้าเอาจะจ้า
ไอ้แม่ขันเจ้ามันจะเล่นไปกระต้องค่อยไปอยู่กระทั่งน่ะไป ไอ้แม็กไปเล่นนะค่อยได้ให้เลยไป
บ่ทันแล้วครับพูดมันได้แล้วป้านั่น
เออฮอตพูดมันได้แล้วปามดิ้นรถ
ขึ้นแล้วนะ
โอ้จอนยื่นละละจอน
ยืนละมันเมื่อยก่อน
เดี๋ยวละบ้าดิน บ่เดี๋ยวก็ง่ายทองแล้วนะปะไหนสิ
มันเกาะท้องมันบ่ได้เกาะปากไอ้
เออมันหักง่ายมันเมื่อยนี่มันเมื่อยแล้วมันก็อยู่สิ
พอสู้ซอกโลได้อยู่ตัวเนี้ยเนี่ยบ่เมื่อยแล้วดิ
ตักเลยตักเลยตักเลยเออ
มุบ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 
โอ้ หน่อยใจอยู่
แม็กเบาแล้วมาถ้าถ้าตัวเบิดเด้
อันนี้เนาะ
หมดแล้ว ปลาสองตัวสู้ตัวเนี้ย
อยู่ โอ้โห
คือคำคันเบ็ด
เกาะใส่
ไม่ยังไง
ก็ปาก
เกาะพ
ก็ท้องไปแล้ว
ักมันเกาะทองตัวนึงซึ่งเกาะทองไปแล้วตัวนั้นสิ
ซ่องซ่องบอลเกาะ
มันข้อนั้นเนี่ย
มันเกาะแต่ขี้เห็นน่าจะรู้แต่ดุ
อืมได้รับ
อืมไปแล้ว
คันเบ็ดก็บอกขาดเนาะ
ครับ
โอ้ใช่เนี่ยซ้อนไอ้กัดบ้านนี้ <laughs> สามนาทีเนี่ย
มันมันต้องกัดมัน
บ่นะครับดิ
ผมไม่ใช่นะเลยเนาะ
ใช่นะ
ใช่นะได้กัดรถ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ใช่นะเป็นปีอีดิ
อืม
ถ้าว่ามันบอกขาดแล้วก็ว่าที่กัด
จ้องหลบไป เนาะ โอ้มันเกาะสองข้อละจามกับไป
โอ้สวยเหมือนนี้ตัวนี้เนาะ
จุ่มจุ่ม
ใครเนี่ย
ก็เห็นลุ้นเนี่ยอย่างมันหลุด
อันนี้ก็คนเดียว
มา เอาน้ำออกเอาน้ำออกเอาน้ำออกได้นี่
อันนี้เป็นคลิปพิเศษเลยนี่เด้ คลิปพิเศษเลยเสือ
ไปดีกว่า
คลิปนี้คลิปพิเศษเลย
มันก็แห้งลงนี่เลย
จะไปไปของหมด
อ่าขอจบคลิปเดี๋ยวเอามาไหมเนาะ เดี๋ยวมาไหม อ่าโอเคจบคลิป
เมื่อกี้เราจับไม่ได้